เมื่อเราเดินทางมาถึงตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ให้สังเกตว่าโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติจะอยู่ซ้ายมือครับ ในบริเวณทางด้านข้างนั้น จะมีถนนทางยาวประมาณ 2.5 กิโลเมตร ให้ทุกท่านสามารถที่จะเดินทางเข้าไปยังอนุสรณ์สถานสำหรับ 17 ทหารกล้า วีรชนแห่งบ้านห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่านแห่งนี้ครับ เข้าไปไม่ไกลมีที่จอดรถกว้างขวางให้เรียบร้อยครับ จากจุดที่เราจอดรถมาเพียงไม่กี่เมตรครับผมเราก็จะเจอกับพิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้งฐานห้วยโก๋นและอนุสาวรีย์ 17 ทหารกล้าเบื้องหน้าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอนุสรณ์ทหารกล้าฐานห้วยโก๋นกันแล้วครับ ซึ่งเรียกสั้นๆสถานที่แห่งนี้ว่า 17 ทหารกล้าครับ ซึ่งมีทหารของเราทั้งหมดครับ 17 นายที่เสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ครับ เราไปดูรายชื่อของทั้ง 17 ท่านด้านหลังกันครับ จากจุดของอนุสาวรีย์ออกมาทางด้านซ้ายครับ ก็จะเจอกับป้ายขนาดใหญ่ที่เขียนถึงเหตุการณ์การสู้รบบริเวณทหารปฏิบัติการบ้านห้วยโก๋นเก่าครับผมเดี๋ยวเราจะนำมาอ่านและเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นก็เป็นประวัติการสู้รบในพื้นที่จังหวัดน่านอยู่ตรงนี้ครับ แน่นอนครับเดี๋ยวเท็ดดี้อ่านให้ฟังนะครับ ประวัติการสู้รบในพื้นที่จังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2510 ตำรวจอำเภอทุ่งช้างได้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ บ้านน้ำปาน ตำบลนาไร่หลวง ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอสองแคว จึงได้นำกำลังเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้น และได้เกิดปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทำให้ผกค.เสียชีวิต 1 คน บาดเจ็บ 1 คน ยึดอาวุธและเอกสารเผยแพร่ลัทธิได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งนับว่าเป็นวันเสียงปืนแตกจังหวัดน่าน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ได้เกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายเรากับผกค.อยู่เรื่อยมา โดยเฉพาะในเหตุการณ์ดอยป่าซางเหลือง เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2510 เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ได้ถูกผกค.จับไปสังหารจำนวน 3 นาย และเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2510 กำลังของตำรวจตระเวนชายแดนที่จัดกำลังมาคุ้มครองหมู่บ้านห้วยโก๋น ได้ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทำการเข้าตีฐาน เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิต 2 นาย และผกค.ได้ยึดฐานไว้ เหตุการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นจนกระทั่งทางราชการได้จัดส่งกำลังทหารเข้าร่วมปฏิบัติการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทำให้ผกค.ได้หลบหนีเข้าไปในเขตสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวและฝ่ายเราสามารถยึดฐานห้วยโก๋นกลับคืนมาได้ในเวลาต่อมาการต่อสู้ระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับผกค.ได้ดำเนินการมาจนกระทั่งปีพ.ศ. 2526 รัฐบาลได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/23 โดยใช้นโยบายการเมืองนำการทหารทำให้ผกค.ได้ออกมามอบตัวและอาวุธเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเรื่อยมาจนกระทั่งปีพ.ศ. 2532 สถานการณ์ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่จังหวัดน่านจึงได้ยุติอย่างเป็นทางการ
อาคารด้านในนี้ครับน่าจะเป็นห้องสรุปเหตุการณ์ครับผมบรรยายเหตุการณ์เนื่องจากว่าที่มองเห็นว่า มีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรกับรวมทั้งแผนที่แบบ3มิติครับรวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่อยู่ด้านในที่เป็นอาวุธเก่านะครับผมอยู่ด้านในนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตรงนี้ทั้งหมดแต่ว่าเขาปิดไว้ครับเราเข้าไปไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆครับรวมทั้งภาพต่างๆที่อยู่ด้านในเนี่ยอยากเห็นมากๆเลยแต่ว่าวันนี้เราไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูกันครับ
ด้านหลังของผมนี้ก็คือฐานของทหารครับเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุจริงครับที่ทหารกล้าทั้ง17นายได้พลีชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินแห่งนี้ไว้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูโดยรอบครับแล้วก็ทั้ง17ท่านจุดที่เสียชีวิตของทั้ง17ท่านเนี่ยก็จะมีป้ายปักติดไว้บอกว่าเป็นของท่านใดที่เสียชีวิตณจุดไหนครับผมเราไปดูกันรายชื่อผู้เสียชีวิตในการสู้รบบริเวณฐานปฏิบัติการบ้านห้วยโก๋นมี 1 ร้อยตรีพงศักดิ์ขันธวิธิ 2 ร้อยตรีอุดมวิทยเมธาดิน 3 สิบเอกบุญเกื้ออุ่นจิต 4 สิบเอกทองดาวัน 5 สิบเอกวัลลภกมุตรัตน์ 6 สิบโทพีระภูลศรี 7 พลทหารวีรวัฒน์อุดมลาภ 8 พลทหารจวนเกิดผล 9 พลทหารหังตีแซ่อื้อ 10 พลทหารสมหมายแซ่เลียก 11 พลทหารวิรัตชื่นเผือก 12 พลทหารวิชัยธนชาติ 13 พลทหารสุวรรณสังทอง 14 พลทหารประเทืองนบตากูล 15 พลทหารมูขินนิ่มละอ 16 พลทหารเสน่ห์สุดรัตน์และ 17 พลทหารสุรัตน์แก้วส่งศรีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2518 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จำนวนประมาณ 200 คนได้รวมตัวกันโจมตีฐานห้วยโก๋นซึ่งมีทหารไทยประจำการอยู่ทั้งหมดอยู่ 69 นายโดยการปะทะนั้นเริ่มต้นที่เวลาประมาณ 4:50 น.และสามารถเคลียร์พื้นที่ได้ในเวลา 8 นาฬิกาผลจากการเคลียร์พื้นที่พบว่าทหารไทยเสียชีวิตจำนวน 17 นายและฝ่ายผู้ก่อการร้ายบาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนมากครับ
หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตครับเป็นเรื่องของวีรกรรมอันกล้าหาญเป็นเรื่องของความเสียสละของเหล่าเจ้าหน้าที่ของทางรัฐเราครับผมไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารอาสาสมัครต่างๆที่พลีชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินนี้จำนวนมากมายครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกที่ที่จะมีอนุสรณ์ให้ได้รำลึกถึงในภายหลังอย่างที่นี่ครับ และจากบริเวณลานจอดรถครับผมเราจะพบว่ามีป้ายเขียนว่าศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปด้านบนครับเท่าที่สอบถามดูเบื้องต้นเหมือนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งหมดอยู่3สิ่งด้วยกันครับผมก็รู้สึกว่าจะเป็นหลวงปู่ปูคาสมเด็จพระนเรศวรและอีกท่านหนึ่งจำไม่ได้แล้วครับเราเดินขึ้นไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ ทางเดินขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเหมือนจะชันๆนะแต่ด้วยการที่เขาทำบันไดไม่สูงมากนักครับแบบนี้ทำให้การเดินขึ้นค่อนข้างง่ายกว่าที่คิดเลยครับเมื่อเดินขึ้นมาบริเวณด้านบนครับเราก็จะเจอกับศาลแรกครับผมก็เป็นศาลของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับที่อยู่ตรงนี้มีรูปปั้นทั้งหมดของ3พระองค์ถ้าให้เดาก็คงจะเป็นท่านหนึ่งก็จะเป็นพระสมเด็จพระเอกาทศรสครับผมแล้วอาจจะเป็นพระนางเจ้าสุพรรณกัลยาครับอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ด้วยกันทั้ง3พระองค์ครับถัดมาก็จะเป็นหลวงปู่ปูคาครับตรงนี้ครับหลวงปู่ปูคาก็จะเป็น รูปนะฮะไม่ได้เป็นองค์ปั้นครับผมเป็นหลวงปู่ปูคาอยู่ตรงนี้ครับถัดไปครับผมในส่วนขององค์ที่3ก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับอยู่ตรงนี้ครับอันนี้เป็นรูปปั้นเดี่ยวๆตรงนี้ฮะทรงม้าอยู่ครับคุณผู้ชมครับสวยงามครับผมแม้จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็สวยงามครับที่สำคัญครับมาที่นี่ทีเดียวครับสามารถจะกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แบบครบๆกันเลย
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมที่นี่ครับผมเพื่อให้รำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ด้วยกันก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสู่จุดชายแดนบริเวณจุดผ่อนปลนบ้านห้วยโก๋นอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่นั่นไปดูแผ่นดินลาวแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ